สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 24R นะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการเล่นเรือยามาโตะฉบับ
จะมารีวิวเรือยามาโตะนะครับผม
24R นะครับผมซึ่งน้องๆซื้อมานะครับผมก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็นกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาสอนแบบบ้านๆเลยแล้วกันว่า step การเล่นyamatoนะครับผมฉบับ 24R นะครับผมว่าผมเล่นยังไงนะครับผมเห็นน้องๆใน TikTok นะครับผม ก็คอมเมนต์มาเยอะมากเลยนะครับผมว่าพี่ครับผมสอนเล่นเรือยามาโตะหน่อยผมยิงไม่ค่อยจะโดนนะครับผม ยามาโตะนะครับผมพูดสั้นๆนะครับผมเป็นเรือประจันบานนะครับผมซึ่ง AA ไก่มากนะครับผมแต่ถ้าเจอเรือบรรทุกนะครับผมที่เขาเอาเครื่องบินมาจัดการเราก่อนก็อาจจะเล่นลำบากนิดนึงนะครับผมถ้ามุมมองนะครับผมควรซื้อไว้ติดรหัสไหมผมแนะนำนะครับผมว่าควรซื้อไว้นะครับผมเอาไว้ฟาร์มก็ได้นะครับผมเอาไว้เล่นกับเพื่อนก็ดีนะครับผมแต่ว่าถ้าเอาไว้ฟาร์มนะครับผมมั่นใจเลยนะครับผมว่าเรือยามาโตะนะครับผมเป็นเรือที่ฟาร์มไวมากนะครับผมประมาณนาที2นาทีก็จบแล้วนะครับผม คลิปที่ผมสอนการเอายามาโตะฟาร์มทองฟาร์มเงินไปนะครับผมมีอยู่นะครับผมลองไปหาดูกันนะครับผมซึ่งนะครับผมเล่นจบภายใน1นาทีกว่าๆ2นาทีกว่าๆเองนะครับผมในโหมดบอทเนาะเป็นเรือที่ฟาร์มไวมากนะครับผมฟาร์มทอง1ตาก็10ทอง9ทองประมาณนี้นะครับผม10ตาก็ประมาณ90 95 96ทองนะครับผมถ้าคิดรวมๆไปนะครับผมถ้าฟาร์มสัก20ตานะครับผมน้องๆก็จะได้ทองประมาณ100กว่าๆ180 190นู่นนะครับผม นะครับผมเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องการเล่นวิธีการเล่นยามาโตะเลยนะครับผมการเล่นยามาโตะนะครับผม สิ่งแรกนะครับผมเข้าเกมไปนะครับผมเราควรจะเอาเครื่องบินนะครับผมในการเปิด map ก่อนนะครับผมเพื่อดูว่าเรือศัตรูอยู่ตรงไหน นะครับผม นะครับผมแต่ถ้าเจอเรือบรรทุกก่อนนะครับผมควรเก็บเรือบรรทุกก่อน นะเพราะว่าทำไมต้องเก็บเรือบรรทุกก่อนนะครับผม ยามาโตะนะครับผมเป็นเรือ AA ที่จะ ไม่ค่อยดีนะครับผม AA กากมากเลยหรือว่าต่อต้านอากาศกากมากเลยนะครับผมเราต้องเก็บพวกเรือบรรทุกก่อนนะครับผมเพื่อในการที่เราที่แบบเล่นง่ายมากขึ้นนะครับ2นะครับผมเราต้องขยับเรือยามาโตะให้เข้าใกล้ศัตรูให้มากที่สุดนะครับผมเพราะว่ายามาโตะนะครับผมยิงไกลค่อนข้างลำบากสำหรับคนเล่นมือใหม่นะครับผม กะระยะนะครับผมเพราะว่ามันต้องกะระยะในการยิงนะครับผมถ้าเรือจอดเฉยๆนะครับผม อาจจะก็ยิงง่ายนะครับผมแต่ถ้าเจอเรือพวก CG72 Sunwo นะครับผมอาจจะยิงลำบากนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเรือ Sunwo หรือว่า CG72 CG73 นะครับผมเป็นเรือค่อนข้างที่จะไวนิดนึงนะครับผมอาจจะยิงลำบากนะครับผมคนที่เล่นมานานแล้วนะครับผมอาจจะรู้ระยะนะครับผมอาจจะยิงง่ายนิดนึงสำหรับน้องๆมือใหม่อาจจะยิงไม่โดนนะครับส่วนข้อ3นะครับผมถ้าน้องๆเล่นใหม่นะครับผมควรไม่ ไม่แยกตัวจากเพื่อนนะครับผมเพราะว่า ถ้าเจอลุมนะครับผมAA อาจจะช่วยไม่ทันนะครับผมเพราะว่าสกัดจรวดไม่ได้เลยนะครับผมจรวดยิงมาลด damage จรวดแค่23 24เองนะ เท่าที่ผมเล่นมานะครับผมก็ควรไปกับเพื่อนนะครับผมแต่ถ้าจำเป็นจริงๆก็ต้องเสี่ยงดวงดูนะครับผมว่าเรือเราจะแตกก่อนหรือเปล่านะครับผมส่วนข้อ4นะครับผมการเล่นเรือยามาโตะนะครับผมน้องๆควรที่จะขยับเรือเข้าไปใกล้ให้มากที่สุดนะครับผมน้องๆจะอาจจะหามุมไหนก็ได้นะครับผมแต่พยายามขยับเรือเข้าไปให้ใกล้ที่สุดนะครับผม พูดง่ายๆนะครับผมเสี่ยงดวง 50-50 นะครับผม ว่าเราจะตายก่อนหรือว่าฝั่งเขาจะตายก่อนนะครับผมถ้ายิ่งเข้าไปใกล้มากเท่าไหร่นะครับผมโอกาสที่จะทำ damage ได้สูงอ่ะล้าน2ล้านนู่นนะในการยิงนะ ที่ผมเล่นมานะครับผมยามาโตะถ้าผมลงเล่นคนเดียวหรือว่าเล่นกับเพื่อนนะครับผมถ้าเล่นคนเดียวนี่ก็จะเก็บได้ประมาณ 800,000 ขั้นต่ำนะเล่นยามาโตะนะถ้าไม่ตายก่อนนะก็จะเก็บได้ประมาณ 800,000 ล้าน2ล้านเคยทำสูงสุดได้2ล้านนะการเล่นยามาโตะนะครับผมอาจจะเจอพวกแบบว่าเก่งๆนิดนึงนะครับผมแล้วก็เกมตึงนะครับผมทำ damage ได้2ล้านนะครับผมส่วนข้อ5ข้อสุดท้ายนะครับผมในการเล่นยามาโตะนะครับผมถ้าเจอเรือดำน้ำนะครับผมเราควรเลี่ยงไปก่อนเนาะ นะครับผมเพราะว่าเราไม่มีอะไรที่จะสกัด ตอร์ปิโดได้เลยนะครับผมเราก็ควรเลี่ยงไปก่อนนะครับผมคือเลี่ยงได้ก็คือเลี่ยงนะครับผมอย่าไปปะทะนะครับผม ก็คือพยายามอยู่ห่างเรือดำน้ำเข้าไว้นะครับผมพยายามยิงเรือที่อยู่ผิวน้ำนะครับผมยิงให้เยอะมากที่สุดนะครับผมพยายามใส่ skill อัดเข้าไปเลยนะครับผมแต่ถ้าว่าเรือดำน้ำมันโผล่นะครับผมเราก็จัดการเลยนะครับผมแต่ส่วนมากนะครับผมใน TikTok นะครับผมน้องๆบอกว่านะครับเรือดำน้ำโผล่อาจจะยิงไม่โดนอ่ะเทคนิคนะครับผมการยิงเรือดำน้ำนะครับผมเวลาเรือดำน้ำโผล่เนาะก็จะเล็งให้มัน เทียบกับผิวน้ำ นะครับผมอย่าไปเล็งขึ้นสูงนะครับผมเพราะว่ากระสุนจะไม่โดนนะครับผมให้เล็งติดผิวน้ำระหว่างผิวน้ำกับเรือ ดำน้ำเลยนะครับผมคือเล็งติดกันไว้นะครับผม มันจะทำให้เรายิงได้แบบเต็มที่มากขึ้นกระสุนจะโดนเข้าทุกเม็ดนะครับผมแต่ถ้าจะแบบว่าไปยิงกลางเรือนะครับผมกระสุนจะปลิวนะครับผม damage ที่เราจะทำได้ 300,000 400,000นะครับผมอาจจะเหลือ 100,000นะครับผม 200,000 ประมาณนี้นะครับผมอ่ะก็สั้นๆแค่นี้นะครับผมในการเล่นยามาโตะนะครับผมที่ผมเล่นมาเนาะก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการเล่นยามาโตะนะครับผมถ้าชอบก็กดฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับผมกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นใน TikTok 24R ในเพจ 24R ใน YouTube 24R ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ พอแค่นี้นะครับผมขอบคุณมากครับ